Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo,
สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง
where do we?
Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็ จะมานำเสนอหวยเวียดนามนะครับ หวยเวียดนามก็จะมีทุกๆวันนะครับ วันละ 3 4 5 เวียดนามนะครับ แต่ช่อง VIP ก็จะมานำเสนอแค่ 4 เวียดนามนะครับ ก็คือเวียดนามเฉพาะกิจนะครับ ออก 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงครึ่งแล้วก็เวียดนามพิเศษออก 5 โมงครึ่ง เวียดนามปกติออก 6 โมงครึ่งเวียดนาม VIP ออกทุ่มครึ่งนะครับสำหรับอันนี้ก็คือ เวียดนามเฉพาะกิจนะครับ เวียดนามเฉพาะกิจนะครับ วันที่ 28 นะครับ 28 ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ สีแดงนะครับ วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ วันที่ 28 ออก 4 โมงเย็นนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็ผ่านนะครับ เข้า 95 นะ เข้า 95 เข้าล่างนะครับ ผ่านนะครับสำหรับท่านที่ติดตามตัวเน้นด้วยนะ ตัวเน้นด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะฮานอยเฉพาะกิจ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมแล้วก็กดถูกใจทุกๆคลิปเลยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับ เพราะว่า จะได้รับหวยฮานอยทุกวันทุกวันเลยครับ วันละ4คลิป4คลิป4คลิปทุกวันเลยครับ ถ้าคลิปที่5มาเนี่ยแสดงว่าของปลอมนะอย่าไปเปิดดูนะของปลอม <laughs> เพราะว่าลงวันละ4คลิป แต่ถ้าวันละ3เนี่ยเปิดดูได้อยู่ เพราะว่าคลิปที่4คงเหนื่อยคงไปไม่ไหวประมาณนี้ <laughs> ก็ แนวทางของช่อง VIP tammada ก็จะมาลงเด่นให้3ตัวนะครับ เน้นที่2ตัวแล้วก็จับคู่กันเป็นคู่เจาะแล้วก็บนล่างนะครับ ประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ถ้าสำหรับท่านที่นำไปลงทุนก็ต้องพิจารณาให้ดีๆก่อนนะครับ ก่อนนำไปลงทุน วิธีการพิจารณาก็คือนำไปเทียบกับ สมมุติว่าเราคำนวณไม่เป็นนะ สมมติว่าเราเป็นมือใหม่หรือเป็นผู้ลงทุนอย่างเดียวคำนวณไม่เป็นเลยเนี่ยก็นำไปเทียบกับท่านอื่นสัก1เจ้า1สำนักนะครับ2สำนักก็ได้ ถ้าเด่นของช่อง VIP ชนกับเขาตัวไหนก็จับเน้นตัวนั้น ถ้าไม่ชนก็จับมัดคู่กันนะครับ จับมัดคู่กัน สมมติว่า VIP ให้1 2 3 ไม่ชนกับใครเลย ของคนอื่น3ของคนอื่น4 5 6เงี้ย ก็ไปจับคู่กันเลย1 4 1 5 1 6 2 4 2 5 2 6 จับคู่กันแบบนี้เลยนะครับ ลงทุนบนล่างเลยนะครับ แนวทางนะ ถ้าเกิดไม่มั่นใจในคู่เจาะก็รูดเลย วิธีรูดก็คือการซื้อ19หาง ไปกับทุกตัวเลย จะออกเบิ้ลก็ได้หมด ขอให้มีเด่น ขอให้เด่นที่ให้นะเข้านะครับ ประมาณนี้ สำหรับวิ่งก็คือ ได้หมดทุกตำแหน่ง ถ้าเกิดวิ่งเลขเด่นมันเข้านะ ส่วนมากเขาจะวิ่งกันมันไปอยู่ที่หลักร้อยมากกว่า ประมาณนี้ ถ้าเกิด มันก็ได้ไวนะสำหรับคนที่วิ่งโดยเฉพาะนะ วิ่งก็ต้องวิ่งเฉพาะบนหรือว่าเฉพาะล่างอย่างเดียวมันถึงจะได้กำไรเยอะนะครับประมาณนี้นะครับแนวทางของช่อง VIP ที่นำมาแนะนำนะครับ สำหรับเด่นบนล่างรอบนี้ก็มี1 2 3นะครับ1 2 3นะ เน้นที่2กับ3นะครับ เด่นบนล่างฮานอยเฉพาะกิจนะ1 2 3นะครับเน้นที่2กับ3นะ2กับ3เด่นสุดนะ เมื่อเราได้เด่น1 2 3แล้วเราก็มาหาคู่เจาะคราวนี้เด่น2 3มันจะมากับอะไรคู่เจาะนะครับ มันก็จะมากับ จะเน้นให้ก่อนนะครับเอาทุกตัวนะเอาทุกตัวก่อน2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 2 0นะครับเอาทุกตัวนะ3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 3 0นะครับ ส่วน1คือตัวกันนะ1คือตัวกันนะครับ จดเอาทุกตัวนะครับเดี๋ยวจะคัดเลือกให้วงกลมให้นะเอาเน้นๆนะครับประมาณนี้นะ นี่นะครับ จดไม่ทันเดี๋ยวดูท้ายๆคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงภาพนิ่งให้นะ คราวนี้เรามาเน้นวงกลมจะวงกลมเอาอันไหน เน้นวงกลมเอา2 4นะครับ3 4 2 5 3 5 2 6 3 6นะครับ แถมให้2 7 3 7นะ ไอตัวที่ท้ายๆไม่ได้วงกลมเนี่ยคือชุดรองนะครับคือใส่น้อยๆประมาณเถอะส่วนตัวกันคือ1เนี่ยเอาไปพิจารณาก่อนนะ1ไปพิจารณาก่อนนะครับ1พิจารณาก่อน2 4 4 2นะเน้นนะ3 4 4 3 2 5 5 2 3 5 5 3 3 6 6 3 2 6 6 3นะครับ2 6 6 2นะอันนี้คือชุดเน้นนะ2กับ3เด่นสุดนะครับ นี้ เอาไปรูดไปวิ่งก็ได้นะครับ2 3ถ้าไม่มั่นใจในคู่เจาะของช่อง VIP tammada นะครับประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะเพราะจะมีฮานอยมาลงให้ทุกวันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้ละมั้ง พบกันใหม่ ฮานอยเฉพาะกิจวันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้วันอาทิตย์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเป่าตุงเป่าตุงเฮงๆๆนะครับสวัสดีครับ